สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาเปลี่ยนสเตอร์หลังนะครับ เป็น สี่สิบ ฟันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้เป็นงานไทยนะครับ สั่งออนไลน์มา แล้วก็ผมก็จะมาเปลี่ยนขาค้ำแร็คหลังด้วยนะครับ เพราะว่าของเก่ามันเป็นสแตนเลสบางนะครับ มันขาดไปแล้วนี่นะครับ ของเก่า เนื่องจากเมื่อก่อนผมบรรทุกหนักมากเลยนะครับ บรรทุกสิบโลขึ้นนะครับ เมื่อก่อน ข้อดีของการใส่ขาค้ำแร็คหลังนะครับ ก็คือฐานฐานน็อตตรงนี้นะครับ ไม่แตกนะครับ เพราะปกติคนที่ใส่แร็คหลังนะครับ แล้วไม่มีขาค้ำแร็คแรงสั่นนะครับ แรงสั่นมันจะลงไปที่ฐาน ไปถึงไปตรงที่จุดยึดเลยนะครับ จะทำให้จุดยึดอะมันแตกมันร้าวนะครับ หลายๆคนก็เจอกันอยู่นะครับ ที่จุดยึดมันมันแตกนะครับ จุดยึดมันร้าว เราจะสังเกตนะครับ เวลาเราขับแร็คหลัง ถ้าเราไม่ใส่ขาค้ำนะครับ มันจะขยับนะครับ มันจะขยับไปมาไปมาแล้วมันจะสั่นลงฐานมัน สั่นลงรูเลยนะครับ ตัวขาแร็คผมขาดไปแล้วรอบนึงครับ ผมไปเชื่อมใหม่ มันก็เลยดูไม่สวยอย่างที่เห็นนะครับ <laughs> ผมไปเชื่อมถมให้มันหนาๆนะครับ มันก็เลยดูไม่สวย ปีที่แล้วผมไม่ได้ใส่แร็ควิ่งเลยนะครับ เพราะว่าแร็คมันขาดผมเพิ่งมาซ่อมใหม่เนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมสาธิตให้ดูนะครับ เวลาเนี่ยนะครับ เวลาที่มัน มันวิ่งไปนะครับ เนี่ยมันก็จะขยับอย่างนี้ตลอดนะครับ ต่อให้เราแบบว่ามองไม่เห็นนะครับ แต่ว่ามันมันจะขยับอย่างนี้ตลอด แล้วแรงมันจะส่งไปที่แถวนี้นะครับ เริ่มแรกขาค้ำขาค้ำแร็คจะขาดก่อนนะครับ แล้วก็จะตามมาด้วยขาแร็คขาดนะครับ เนี่ยจุดนี้เลยนะครับขาด ถ้าถ้าขับแบบไม่ใส่ขาค้ำนะครับ แร็คจะขาด แล้วก็ตามด้วยฐานแร็คมันจะแตกนะครับ ดังนั้นก็ต้องใส่ขาแร็คนะครับ เพื่อป้องกันไว้ก่อนนะครับ เวลาผมใส่นะครับ ผมก็จะขันน็อตหลวมๆไว้ก่อนนะครับ ยังยังไม่ขันแน่นนะครับ เพราะว่าจะต้องจัดจัดทรงให้มันได้ก่อนนะครับ ให้มันเข้าที่เข้าทางก่อน เมื่อเข้าที่เข้าทางค่อยค่อยขันอัดทีเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ ขาค้ำแร็ค ตัวนี้จะเป็นเหล็กนะครับ ก็จะแข็งแรงกว่าสแตนเลสอยู่นะครับ พอดีผมทักไปหาคนขายที่เคยซื้อแร็คแร็คหลังนะครับ ก็ขอซื้อขาค้ำแร็คต่างหากนะครับ คนขายก็บอกว่าถ้าอยากได้แบบแข็งแรงเอาแบบขาเหล็กไปเลยนะครับ อันนี้ทดสอบนะครับ จะเห็นว่ามันสามารถรับน้ำหนักได้นะครับ จะยุกตามโช้คเลยนะครับ แต่ถ้ากดแล้วปลายแร็คลงนะครับ อันนี้ไม่ดีเลยนะครับ และผมก็ได้ทำการเปลี่ยนสเตอร์หลังเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นสเตอร์หลัง สี่สิบ ฟันนะครับ ตัวนี้ ตัวนี้ก็สั่งออนไลน์เหมือนกันนะครับ เป็นเป็นร้านเดียวกันที่ผมซื้อแร็คหลังเลยนะครับ ด้วยความเคยชินที่ผมใช้แต่เบอร์สี่สิบมาตลอดนะครับ ก็เลยต้องใช้เบอร์สี่สิบนะครับ ตอนแรกว่าจะลองสามสิบเก้า แต่ด้วยความที่น้ำหนักผมมันเกือบแปดสิบนะครับ อีกนิดเดียวผมก็แปดสิบแล้ว ด้วยน้ำหนักรถและน้ำหนักคนนะครับ ก็เลยต้องเลือกใช้เบอร์สี่สิบ แต่สเตอร์เบอร์สี่สิบนี้นะครับ เวลาความเร็วร้อยขึ้นนะครับ มันจะเพี้ยนนะครับ ความเร็วมันจะเพี้ยน แต่ว่าอัตราเร่งมันมันได้นะครับ มันได้อัตราเร่ง เกียร์หก เกียร์หกสบายนะครับ เกียร์หก ต้านลมสบาย คลิปในช่องที่ผมไปเที่ยวนะครับ ก็มีแต่สเตอร์สี่สิบทั้งนั้นนะครับ ที่ผมใช้อะ เพราะว่าผมใช้เบอร์สี่สิบมาตลอด พอกลับมาใช้สเตอร์เดิมมัน มันรู้สึกแบบ มันไม่ได้จริงๆนะครับ มันมันอืดมันไม่ไหวอ่ะ เมื่อกี้จะสังเกตได้ว่าจังหวะออกตัวมันมันก็ออกเร็วนะครับ ออกเร็วพอสมควรกว่าสเตอร์เดิมนะครับ เดี๋ยวจะไปลองอัตราเร่งแซงนะครับ ผมจะแซงด้วยเกียร์สามนะครับ ในจังหวะนี้นะครับ สเตอร์เบอร์สี่สิบเนี่ยรอบจะขึ้นเร็วมากเลยนะครับ ก็คือได้รอบได้อัตราเร่งนะครับสำหรับการเร่งแซงนะครับ ส่วน top speed ตัวนี้ก็หนึ่งร้อยห้าสิบกว่าก็จะเพี้ยนหน่อยๆนะครับ เพี้ยนขึ้นไปหนึ่งร้อยห้าสิบกว่านะครับ แต่ความเร็วจริงเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นไฟหน้านะครับ มันจะสว่างประมาณนี้แหละครับ มีผมก็มีแผนว่าจะติดสปอตไลท์อยู่นะครับ ตอนนี้กำลังติดที่ชาร์จ ยู เอส บี ใหม่นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับ สวัสดีครับ